สวัสดีครับอยู่ผมเบสเนเวอร์สตรีนครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Bully กันนะครับ ก็มี คอมเมนต์มาบอกว่าผมเสียงเบา ผมก็จะไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่คอมเมนต์มา คือผมก็ได้รู้ว่าคือผมไม่ได้ดูchannel คนเดียว ครับ ก็มีคุณก็ขอบคุณมากครับ ผมก็เลยมาเล่นต่อ งั้นผมก็จะไปเล่นฮอนแล้ว เอ้าเฮ้ยมันเข้าห้องกูมาได้ไง เข้ามาได้ไง ใครให้เข้ามา เขาห้ามเข้ากัน เขตหวงห้าม เข้าใจปะ <coughs> ฉี่แตกแล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลย เน่มาเน่มาเน่ ห้องน้ำอยู่ทางนู้น ขึ้นมา เฮ้ย เอ้า ทีนี้ไม่ไหนเอ้ยอ้วน นี่ โอ๊ยโอ๊ยผมไม่ได้ทำนะ เฮ้ย นี่ อุ้ย ขอโทษ ต้องรีบไปแล้วครับ ไปสู่ทางสว่าง เอ้ย คือ1 ชั่วโมงนี้ก็พอสำหรับการมีเรื่อง ไกลละไปอ่ะ ครับ ต้องไปเรียนแล้วครับ วิชา เหมือนเป็นวิชาผ่ากบอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่ไปอาจารย์ก็จับเหมือนไปเลท เขาเรียกว่าสารวัตรนักเรียนนั่นแหละ จะมาจับพวกเราไปเรียน ก็เหมือนตามโรงเรียนเราแล้วแหละ มี โรงเรียนผมก็มีแถมโหดซะด้วย แบบซ่อนตรงไหนรู้หมด <laughs> ก็เรียนกันต่อเลย Biology ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ ก็ ถูก วันไหนจะมาพาอะไรกัน คือถ้าคนยังไม่กินข้าวอย่าเพิ่งมาเรียนวิชานี้นะครับ แบบ คุณจะกินข้าวไม่ลงนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับ ต้องรีบๆทำให้มันเสร็จ ต้องบรรลุ ต้องบรรลุ เนี่ย คือคลิปนี้จะเป็นสอนเรียนอย่างเดียวครับ เป็นระยะเวลา ว่าเล่นไปเรื่อยๆครับ เบื่อก็ออก แต่ผมไม่เบื่อแล้ว ผมมีพวกคุณที่คอยดูอะไรครับ ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกวิว ทุกไลค์ ทุก subscribe ด้วยนะครับ ผมครับ ขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ขอบคุณครับ ไม่ว่าคุณจะกดแบบ เอ้ย กดพลาดเข้ามา ก็เพิ่มวิวให้ผม ก็ขอบคุณครับ ถ้าคนตั้งใจดูก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ก็ขอบคุณหมดทุกคนเลยครับ ที่เข้ามา ที่ผมพูดนี่คือผมไม่อยากให้พวกคุณสังเกตวิชาที่ผมเรียนอยู่ครับ แบบมัน แบบอะไรไม่รู้อะ บอกไม่ถูก ผมบอกไม่ถูกครับ เนี่ย ตัด แล้วคีบ บรรลุ เย้ ครับ ฮัส นี่ครับ ถังขยะหรือตู้ล็อกเกอร์ก็เป็น อะไรวะ สามารถ เขาเรียกว่าสามารถอะไร คือ แบบชนะทุกคนได้อะ ถ้ามีเนี่ย เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ย ชนะอาจารย์ได้ง่ายๆเลยเห็นไหม ง่ายๆใช่ไหมล่ะ ลงถังก่อน <laughs> หลบอาจารย์ก่อน เหี้ย หลบอาจารย์ได้แล้ว แค่นั้นแหละครับ มาดูผลงานเป็นไง ชนะทุกคน ก็ต้องขอเซฟไว้ก่อนครับ เผื่อหลุดเผื่ออะไรครับ ครับ ก็มีเรื่องให้เต็มที่ชั่วโมงหนึ่งพัก จะเอาอะไร เอ้า เอาไหมล่ะ เฮ้ย มันมีเรื่องกับผมก่อนนะ ผมไม่ขอสมุดเขาอะ เอ๊ะ สอนวิธีจับใส่ล็อกเกอร์ดีกว่า เอ้า นี่ทำไมโดนจับได้วะ งง โห โดนผอ.แม่มันน่านัก จับอาจารย์ไม่ได้ระบายกับนักเรียน เฮ้ย นักเรียนก็ระบายไม่ได้ นี่ระบายกับเด็ก ดึงเกงใน ต่อไปเรียนวิชา Music 2 คือกดอะไรอะ ALT นะครับ ทั้งสองด้านนะ ผมไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรเหมือนกัน คือ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยแล้วกันครับ ไอ left right พอแยกออกอยู่ครับว่าซ้ายขวาแต่ ALT นี่มันคืออะไร ก็ช่วยเม้นต์มาบอกหน่อยแล้วกันครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรละ <laughs> คิดไม่ออกครับสมองตัน แค่กดตามเลื่อนมันลงมาแค่นี้ครับ ไม่ยากเลยใช่ไหม ทุกคนก็ลองทำกันดู คือถ้าเกิดทำครบนะครับ แบบเรียนจบเนี่ย คุณจะได้เสื้อ เหมือนเป็นเสื้อชาวล็อกครับ นี่ วันอยู่นี่ อยู่นี่นะ นี่มานี่ เข้าไปในนี้ลองดูดิ เข้าได้เปล่า เฮ้ย เข้าได้ ครับ ก็รอเหยื่อครับ รอเหยื่อ เฮ้ย หวัดดี เอา ไม่ครับ ไม่ทำ มาเปิดล็อกเกอร์นี่ เข้าอีก เข้าไปอีก เข้าไป เอาหลง นึกว่ากูวินวอล์กได้ งง เฮ้ย อ้าว มีการทะเลาะวิวาทครับ ก็ เดี๋ยวเวลาทุ่มหนึ่งนี้ก็ไปนอนแล้วมั้ง ทำสักภารกิจดีกว่า ภารกิจก่อนนอนแล้วกัน ตั้งชื่อว่าภารกิจก่อนนอน ทำแม่งในโรงเรียนเนี่ย ขี้เกียจไปทำไกลๆคือป้าคนนี้เขาอยากสวยมั้งครับ ภารกิจนี้ คือให้เราไปหา last minute shopping ให้เราไปหารถจักรยาน ให้ไปเอารถจักรยานมีทางออกอยู่ คือทางนี้ ทางนี้จะใกล้กว่านิดนึง ย้ำนะครับว่านิดเดียว เห็นไหมล่ะ นิดเดียว <laughs> ออกทางนู้นก็ได้ ก็ต้องไปเอารถจักรยานครับ ต้องไปซื้อของให้เขา โอ้ ลืมไปยังไม่เคยเรียนวิชาช็อปเลยนี่หว่า ก็ต้องขอโทษนะครับ ลืม คือตัวเองเล่นน็อกแล้วครับ แต่ก็มาเล่นใหม่ก็อาจจะหลงลืมบ้างก็ขออภัยนะครับ ก็คงจะไม่โกรธกันหรอกมั้ง <laughs> นี่ครับ คนที่เก่งแบบเหมือนจะเก่งที่สุดในโรงเรียนละ ก็น่าจะเป็นไอ้ยักษ์เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ อ้าวแม่งไม่อยู่นี่ เห็นลางๆนึกว่าไอ้ยักษ์ที่สู้กับผมเมื่อคลิปที่แล้วครับ ที่มาใช้ Wall of Jericho ครับ โอ้โห แพ้แม่งรอบนึง เอ้า ถัดไปข้างหลังลืมดูเลย อะไรวะ ทำไมวันนี้แม่งเพี้ยนๆไป กดแท็บนะครับ ดูแผนที่ ใช่ ทางนี้แหละ เดี๋ยวไปซื้อจักรยานไว้ดีกว่า ก่อนจะไปเอาของให้ป้าเขาไปซื้อจักรยานที่แม่งเร็วๆอะ อะไรวะ สายฟ้าขับแม่งเร็วที่สุดในเกมโชว์เลย แม่งร้านนี้แหละ เฮ้ย เย้ ไม่สนใจรถจักรยานแล้ว เข้ามาซื้อเลย เฮีย ผมขอรถจักรยานแรงๆ 4 1 2 3 1 2 3 4 5 เนี่ยแหละ ดีที่สุด 25 บาท โอ้ตังค์เหลือ <laughs> ตังค์แทบจะไม่เหลือ คืนนี้ก็เปิดแล้ว นี่ผมก็มีรถแรงๆสำหรับขับทำภารกิจ ว้า แรงกว่ารถอาม่านั่นอีก โอ้ย เกือบขับรถชนตำรวจแล้วกู เฮ้ย โอ้โห บังคับไม่อยู่ ของมันจะอยู่ในร้านพวกนี้นะครับ แม่งไม่ลงทุนซื้อเลย เนี่ย แค่นี้ ซื้อหน่อยก็ได้ มึงจ้างกูมาซื้อก็ได้ กูไม่คิดเงินเลย ไม่ใช่กูมาเอาของร้านเขาอย่างนี้ มันหน้าด้านเกิน นั่นนะ อยู่แถวนี้แหละ ก็ต้องกดแท็บเพื่อความแน่ใจนะครับ เย้ เฮ้ย นี่ร้านขายเสื้อผ้า แต่ยังไม่ใส่ ใส่ชุดนี้อ่ะ ขับรถจักรยาน อ้าว หาป้ายบัสสต็อป เอ้ย แต่รถจักรยาน คือรถจักรยานไม่หายนะครับ ถ้าเราซื้อมาแล้วเราก็คือซื้อมาเลย ไม่มีปัญหายกเว้นคุณจะไปซื้อคันใหม่ครับ คันนั้นใส่รถได้2คัน คือรถที่เราไปเรียนในวิชาช็อปนั่นแหละครับ ก็ต้องรีบไปเรียน ให้รีบไปทำส่งภารกิจ รีบๆหน่อย เยี่ยม เสร็จแล้วครับขโมยเขามาได้แล้วครับ ได้ตังค์เท่าไหร่ อ้าวบนจะไม่ให้ตังค์ใช่ไหมเนี่ย อ๋อได้15 บาท โคตรไม่คุ้มค่า เฮ้ยภารกิจยึดบ้าน คือถ้าเราทำภารกิจนี้เราจะได้บ้านนะครับ แบบคุ้มค่าเหี้ยๆครับ เนี่ยเราก็ต้องทำภารกิจ เราจะมีที่อยู่ใหม่นะครับถ้าเราทำ เราจะไปทำภารกิจ เดี๋ยวค่อยมาทำภารกิจในโรงเรียน หาบ้านก่อนหาบ้านอยู่ก่อน คือ นี่ครับ โหได้1 ล้านบาท คุ้มค่ามากๆแต่ต้องขึ้นไปต่อยมวย ครับ อย่ารอวันไฟ โอ้ โห นี่ ซัดอย่างเดียว ซัดอย่างเดียวครับไม่มีบงไม่มีบล็อก หมดเวลาก่อนไม่งั้นแม่งตายไปละ ไม่ตายครับแพ้พูดผิด เฮ้ย เฮ้ยต่อย หลบได้ อุ้ย โหอะไร โอ้โหกันอย่างเดียวครับไม่บวกครับ แล้วก็รอหลอย โอ้โหครับโดนอีกแล้ว ไกลละไปอ่ะ เย้ คือผมสัญญาว่าผมจะเล่นเกมนี้ให้เคลียร์ แต่มันก็ไม่น่าจะเคลียร์ง่ายแล้วเท่าไหร่ครับเกมนี้เคลียร์ยากมากๆครับ คือ โหโดนมันเอาคืนแล้วครับโอ้คอมโบมันก็ไร้กาจใช่ย่อย ต้องล่างมันเข้ามุมครับ มันจะได้หนีไปไหนไม่ได้มันจะได้คอมโบหาหรือโหด อะไรจะบวกจะบวกจะบวกเหรอ โอ๊ย เข้าเชือกครับ นี่ กากละไปอ่ะ เขาเกือบตกเวทีครับ คือพวกนี้จะเป็นกลุ่มนักมวยครับถ้าเราจะมีเรื่องโหแบบยากที่จะชนะมันเหมือนกันครับแต่ก็ชนะเราเก่งที่สุดในโรงเรียนเอาไงได้ นี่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  ผมว่าคนแรกแม่งยังกันเก่งกว่าพวกนี้เลย โอ้ยตุ๋ยท้อง ตุ๋ย โอ้ ปล่อยหมัดแรงๆไปไม่ค่อยได้นะครับมันจะสวนคืน โอ้ย ทำอัพก่อน เราเลือดเขียวเขาเลือดเหลือง เดินชนเลย นี่โดนบ้างโดนหลบบ้างเอ้าต่อยสิ วันน็อกยกนี้แหละ เอื้อ หมัดฟ้าฟาด ไก่หลับอีกแล้วครับ แย่ชนะ3คนติด ใช่เงิน1 ล้านของฉันอยู่ไหน ชนะ4คนติดเลยนะฉันน่ะ อ๋อฉันไม่มีตังเขาบอกว่าเขาไม่มีตังค์1 ล้านแลกกับบ้านแทนได้ไหม เย่ นี่ ราคาล้านหนึ่ง สวยเสียด้วย มีตู้เกมด้วย โอ้โห คือต้องลองไปนอนดู คือออกมาก็มีแต่คนให้ช่วยนะ ในโรงเรียนก็มีแต่คนให้ช่วย ทั้งที่เป็นอริกันแท้ๆ ไม่รู้ทำไม กากหลับไป เอ้ยไม่กากไม่หลับ โดนเล่นหรือเปล่า โอ้ยเกือบ เนี่ยไอเนี่ยแหละเก่งอ่ะ เป็นนักมวยนะครับเนี่ย เดี๋ยว แต่ไม่มีใครสู้ไอ้อ้วนได้ เป็นนักมวยปั้ม ใช้ World of Jericho เลยนะ เถื่อนเสียด้วย เอ้ยวิ่งหนีหนี ว่ายน้ำหนีครับ อาบน้ำทะเล โอ้ น้ำมันเย็นดีนะตอนกลางคืนอ่ะ แล้วก็วาระเอาคืนนะครับ เฮ้ย โดนก่อนครับ โอ้ จะเก่งไปไหน เก่งไปไหนจ๊ะ เก่งไปไหนจ๊ะ เฮ้ย ซ่าเหรอ ซ่าเหรอ ยังจะไม่เลิกซ่า เดี๋ยวสวยงาม วิทยุหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ วิทยุที่จะไปฝึกวิชา โหคนละอันกันเสียดายว่ะ คืออันนี้จะมีความโดดเด่น แต่ก็คล้ายๆโรงเรียนครับ แบบถ้าเราประดิษฐ์อะไรได้ในนี้ก็จะมีเหมือนกัน ก็ขอบคุณทุกวิว ทุกไลค์ ทุก Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ